ร้านสระผมในไทยก็ดังไกลถึงต่างประเทศ ราคาหลักร้อยแต่ได้ครบทุกขั้นตอน ทั้งสระผมนวดศีรษะทรีทเมนต์ไดร์จัดทรง ต่างชาติถึงกับบอกคุ้มกว่าที่อเมริกาเป็นร้อยเท่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน ร้านสระผมในเมืองไทยเนี่ยก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศอีกแล้ว หลังชาวอเมริกันก็ได้รีวิวการใช้บริการร้านสระผมในไทย ว่ามันดีเกินคาดทั้งราคาถูกแค่ 150 บาท หรือว่าประมาณ 5 ดอลลาร์ แต่ได้บริการครบ ทั้งสระผมนวดศีรษะ ทรีทเมนต์ไดร์ผม ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาที แต่ผมที่ออกมานั้นสวย เงางามและก็ผ่อนคลายเป็นอย่างมากต่างชาติหลายคนที่ทึ่งเพราะว่าที่อเมริกานั้นไม่มีบริการสระผมแบบนี้นะครับ หรือถ้ามีเนี่ยก็จะคิดเพิ่มซึ่งมันแพงมาก แม้แต่คนไทยหลายคนเองเนี่ยก็นิยมไปร้านสระผมบ่อยจนไม่ค่อยสระเองกันแล้ว โดยบริการสระผมในไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ความสะอาดของผมนะครับ แต่เป็นประสบการณ์ผ่อนคลายที่เข้าถึงได้ง่าย ราคาไม่แพง และก็สะท้อนถึงเสน่ห์ของการบริการแบบไทย ก็จึงเป็นสิ่งที่ต่างชาติโดยเฉพาะคนอเมริกันประทับใจเป็นอย่างมากเลย งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะครับ ตอนที่ฉันอยู่เมืองไทยเนี่ยฉันชอบไปร้านทำผมเพื่อสระผมนี่แหละ ผ่อนคลายมากเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ตกใจกับราคาเลยนะครับ 5 เหรียญจริงดิ นี่ถ้าเป็นฉันนะจะไม่สระผมตัวเองอีกเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ นี่เหมือนกันเลยอ่ะ ผมของฉันมันยาวแล้วก็ยุ่งยากมากในการสระผม แม้ว่าจะสระผมในราคา 10 ดอลลาร์ต่อครั้งน่ะ แต่ฉันก็ยังยอมนะจ่ายสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็ได้ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ มันอาจจะฟังดูถูกสำหรับเราหรือเปล่า เพราะว่าเราน่ะคุ้นเคยกับค่าจ้างแบบอเมริกันอยู่แล้วไง แต่ฉันน่ะก็คิดว่าราคานี้ก็คงไม่แพงมากหรอกมั้ง ถ้าเกิดว่าสาวไทยหลายๆคนเขาก็ทำเช่นเดียวกัน แต่ก็คงเทียบได้กับการซื้อกาแฟราคา 7 ดอลลาร์ คอมเมนต์ต่อมาชาวต่างชาติท่านนี้เองเนี่ยก็มาสงสัยเลยนะครับ นี่ร้านทำผมในอเมริกาเนี่ยเขาไม่สระผมแล้วก็ไดร์ผมกันเหรอเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยชาวอเมริกันก็ได้มาตอบเลยนะครับ ที่ไหนที่ฉันสระผมนะค่าสระผมและไดร์ผมนะประมาณ 60 ดอลลาร์เลย คือมันดูดีมากนะตอนทำเสร็จแล้วนะแต่ว่าลองนึกภาพสิว่าเราต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นทุกๆ 2-3 วันดู คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวแคนาดาก็มาเสริมเลยนะครับ ใช่แล้วแหละมันไม่ใช่ราคาที่มันสมเหตุสมผลเลยนะ ยกเว้นว่าคุณอาจจะต้องเป็นเศรษฐีที่มีเวลาว่าง ชาวอเมริกันท่านต่อมาก็มาเสริมเรื่องร้านทำผมนะครับ จริงๆนะร้านที่สระผมมันก็มีอยู่นะ แต่แพงกว่าไทยเยอะเลย แค่สระผมอย่างเดียวนะ 20-25 ดอลลาร์เลยแหละ บางทีนะไม่มีครีมนวดผมให้ด้วย และมันก็ไม่ใช่การเป่าผมให้แห้งแล้วก็รีดผมให้ตรงอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวออสเตรเลียก็ได้มาเสริม 80-90 เหรียญที่นี่ในออสเตรเลีย การสระผมและก็เป่าผมรายสัปดาห์เนี่ย มันถือเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยที่คนรวยเท่านั้นแหละที่มันสามารถทำได้นะ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ นี่ถ้าเกิดว่าราคา 5 ดอลลาร์จริงเนี่ย ฉันจะไม่สระผมตัวเองอีกต่อไปแล้ว คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบริการแบบนี้มันก็มีที่ร้านทำผมหลายแห่งอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราถามดูนะ แต่ก็แค่มาราคาแพงไปหน่อยไง คนก็เลยไม่ค่อยถามกัน ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าสูงอายุเขาจะนิยมสระผมแล้วก็จัดทรงกันมากกว่า ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ว้าว นี่มันอ่างล้างหน้าแบบนอนราบนี่ มันดูสบายกว่าอ่างแบบนั่งพิงเยอะเลยนะ ฉันหวังว่าร้านทำผมในอเมริกาน่ะ มันจะมีแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ของฉันน่ะมันก็เป็นแบบนี้แล้วมันน่าทึ่งมากเลยนะ ไม่ปวดคอเลยด้วย แถมยังผ่อนคลายอีกต่างหาก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องราคาอีกแล้ว ที่นี่เนี่ยราคา 75 ดอลลาร์บวกกับทิปนะ ฉันไม่มีเงินจ่ายให้ใครมานั่งสระผมให้หรอก แม้ว่ามันจะดูดีมากก็ตาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันพิการและการดูแลผมของตัวเองเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ ฉันอยากให้ที่เนี่ยมีอะไรแบบนั้นหรือว่าอะไรทำนองนั้นบ้างจัง อย่างเช่นโรงอาบน้ำแบบดั้งเดิมที่มีสครับขัดผิว แล้วก็หวังว่ามันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาในอเมริกามากกว่านี้จังเลย ฉันอยากมีโอกาสได้ใช้บริการเขาจัง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ เนี่ยแหละมันคือทั้งหมดที่ฉันต้องการในชีวิตเลย ฉันไม่ชอบขั้นตอนการสระผมเองเลย มันดีกว่าเยอะถ้าได้นวดหนังศีรษะด้วย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ที่นอนสระผมน่ะดูดีมากเลยนะ ฉันอยากให้มีขายที่นี่บ้างจังเลย คงจะเป็นของที่หรูหราราคาก็คงจะแพงไปเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ครั้งหนึ่งอ่ะฉันก็เคยลองทำแบบนี้ที่อเมริกาเหมือนกัน แต่เธอน่ะไม่รู้วิธีเป่าผมลอน ก็เลยปล่อยให้ผมของฉันน่ะมันชี้แล้วก็ฟู ก็เลยต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็สระผมเองอยู่ดี สรุปแล้วเนี่ยก็จ่ายไปแค่100 ดอลลาร์เอง ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ นั่นแหละที่ฉันอาจจะย้ายไปเมืองไทยแล้วเนี่ย วันที่สระผมเนี่ยมันแย่ที่สุดเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเป็นชาวแคนาดานะครับ ฉันเคยไปร้านทำผมแบบเดียวกันเลยกับที่บ้านเกิดของฉันที่แคนาดาน่ะ ค่าสระผมเป่าจะแต่งทรงผมอยู่ที่ประมาณ 75-90 ดอลลาร์เลยแหละ ถ้าแค่ 5 ดอลลาร์นะ ฉันคงไม่สระผมเองอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้ว ฉันจะไปทำผมทุกๆ 2 วันเลยแหละ ด้วยราคาเพียงแค่ 5 ดอลลาร์เนี่ย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เดี๋ยวนะผมมันสวยมากเลยนะ ฉันรู้แหละว่ามันคือการบริการแบบเสียเงิน แต่แบบว่านะ ถ้าเราดูแลกันแบบนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย ฉันคงร้องไห้แน่ๆเลย บริการดีมาก ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เราต้องการผู้หญิงไทยให้มาเปิดร้านในอเมริกาบ้างจัง เพราะว่าเราจะจ่ายเงินสำหรับร้านเหล่านี้รายสัปดาห์แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วแหละ ร้านทำผมนะคิดค่าสระผมแล้วก็ไดร์ผมตั้ง 25 ดอลลาร์ เลยสระผมบ้างเป็นครั้งคราวนะ แต่ราคาแค่ 5 ดอลลาร์เนี่ยจ่ายทุกสัปดาห์เลย ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ปกตินะฉันสระผมเองแค่อาทิตย์ละครั้งนะ แต่ในราคา 260 ดอลลาร์ต่อปีเนี่ย ฉันคงใส่งบความงามเพิ่มขึ้นได้เยอะเลยแหละ ทำไมอเมริกาน่ะไม่มีแบบนี้บ้างนะ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย